สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมนะครับอุ้มเมอร์ Channel นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาล่าปักธงกันนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ผมเล่นจากวันก่อนและนำมาพากย์วันนี้นะครับเพราะว่าในตอนเล่นวันก่อนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดึกนะครับเล่นตั้งแต่ตอนไม่กี่ทุ่มอ่ะจนถึงประมาณตีสามนะครับตีสามตีสี่เนาะตอนที่แบบว่ารอรับปักธงนะครับจนผมขึ้นระดับหนึ่งนะฮะแล้วผมก็มีเกมท้ายมาให้ทุกคนดูครับผมบอกเลยว่าโคตรเดือดโคตรมันนะอ่าประมาณวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเราจะงด stream นะครับผมทุกคนเพราะว่าเราจะไปงานบูย่าบูย่างที่ขอนแก่นนะใครที่อยากจะเจออุ้มเมอร์ตัวเป็นก็สามารถไปเจอกันได้นะครับที่งานบูย่าบูย่างขอนแก่นร้านติดมันนะครับสามารถลงทะเบียนลงสมัครกันได้นะเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันต่อเนาะตอนนี้แบบผมขึ้นอันดับหนึ่งนะเว้ยดูดูดูเนี่ยเหลือประมาณแค่สามนาทีนะครับก็จะหมดเวลาแล้วนะครับคะแนนเราอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับต้องบอกก่อนนะว่าที่คะแนนผมน้อยเพราะว่าผมเพิ่งมาเล่นนะครับผมไม่ค่อยมีเวลาด้วยทุกคนเราก็แบบว่าเป็นสายซ้อมทีมไงจะเป็นนักแข่งอะไรเงี้ยเพิ่งมาเก็บนะครับผมก็เลยแบบคะแนนน้อยนะครับแต่ก็ยังมีคนคะแนนน้อยเหมือนเรานะครับก็เลยได้แบบว่าสู้แบบสูสีกัน แต่นี่ผมเล่นเองหมดเลยนะครับบอกเลยว่ามันมากคือแบบยิงยับอะเกมนี้ถ้าจำไม่ผิดนะสิบคิวขึ้นนะครับผมเนี่ยผมลงเมืองพีคไปเลยนะครับสเก็ตบอร์ดตัวตึงใครได้ปักธงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะปักธงเจ็ดวันนะครับเจ็ดวันนานๆมาทีเนาะใครที่แบบว่ามีปักธงถาวรก็อย่าเพิ่งบูลลี่ปักธงเจ็ดวันนะเพราะว่าผมก็เจ็ดวันเหมือนกันไม่ใช่อะไรมีตัวลงด้านหน้าแล้วครับหนึ่งตัวอันนี้เป็นการพากย์ที่แบบว่าไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงเอ้ยได้ปืนซองยาวตายแบบนี้ไม่เหลือโป้งเรียบร้อยแตกหนึ่งทัศยาคาด้านหน้ามีตัวอีกหนึ่งดอกจะวิ่งไปหรือเปล่าอูเมอร์ทำไงอูเมอร์เก็บของอยู่อูเมอร์ทัศยาวิ่งไปทัศยาวิ่งไปกระโดดปาดปาดไปแต่ยังไม่โดนละม้วนตัวละจูงมาแล้วปาดไปตรงนี้เรียบร้อยว่าความโคตรไวเฮ้ย ผมเล่นโหดขนาดนี้เลยเหรอวะ มันจะเกินปุยมืออะไรด้านหน้ามีตัวครับแต่หลังก็เข้ามาหนึ่งตัวเหมือนกันแล้วจังหวะนี้ว่ายังไง อ่ะแล้วกระโดดออกมาแล้วปาดไปเรียบโอ้โห การบล็อกไอ้วอลแบบโคตรเวอร์โคตรอันตรายอะครับน้องๆเกินไปหรือเปล่าวะทุกคนเอาดี แบบนี้ผมขอดูใกล้ๆเลยทำไมผมเล่นดีขนาดนี้วะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอูเมอร์ร่างทองแล้วนี่ทุกคนไม่จริงๆเราอะไปฝึก step นักแข่งมาแล้วหน้ามีตัวโป๊ะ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 โอ้โหเกือบตายเลือดเหลือหนึ่งหลอดเอาโซเนียเอา เดี๋ยวนะเมื่อกี้เกิดอะไรอะระเบิดก่อขึ้นเหรอระเบิดก่อของโซเนียเหรอวะงงป่ะทุกคนเมื่อกี้เลือดผมเหลือหนึ่งหลอดนะแต่เขาดันตายผมทั้งที่ผมยังไม่ได้ยิงเลยหรือว่าสะดุดวะสะดุดพื้นนะครับผมเมื่อกี้น่าจะใช่คือที่เห็นโหดแบบนี้เพราะว่าเราแบบไปฝึก step นักแข่งมานะทุกคนจะไปลงแข่งไงทุกคนใครไปงานขอนแก่นอ่ะแล้วไปลงแข่งได้แบบปะทะกับทีมอูเมอร์เลยนะเป็นทีมน้องๆใน clan ด้วยนะครับผมน่าจะมันนะใครอยากยิงก็มาเลยนะครับผมขอนแก่นนะบูย่าบูย่างย้ำกันอีกรอบนึงเผื่อลืมด้านหน้ามีตัวครับผมตรงไอวอลอ่ะแล้วด้านหน้าผมมาตรงนี้แล้วเปิดไปก่อนแล้วบอยวอลไว้ก่อนครับแล้วจังหวะนี้แล้วว่ายังไงครับแล้วทัศยะยัดเข้าไปด้วยโทก่อนโทก็เลยเรียบร้อยปาดแบบนี้ก็ต้องไปพันยาก่อนดีครับถ้าไม่พันยาบอกเลยว่าตุยเอาจริงโทก้อนเนี่ยเป็นปืนที่แรงนะทุกคนนะใครเก็บปักธงอ่ะแล้วแบบได้โทก้อนนะผมบอกเลยว่าดือคือแบบดือจัดเลยทุกคน มันมีตัวไหนครับอ่าและโดนยิงจากฝั่งซ้ายครับแบบนี้ต้องเอาไว้ก่อนครับแล้วเหมือนเขาจะไปฝั่งหินครับผมทิศเอ็น ทิศเอ็นว่ายังไง ฝั่งบนฝั่งเนินเราจะวิ่งสู้ฟันเลยหรือเปล่าอู้เลยอยู่บนหินเลยครับผมแบบนี้ก็ต้องระวังนะอุ้ยห้าคิวแล้วนะลงมาต้นเครื่องก็ห้าคิวแล้วนะครับถือว่าอันตรายครับผมแล้วเหมือนจะมีตัวมาฝั่งนี้หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดตอนที่ผมเล่นอยู่ใช่หรือไม่ น่าจะใช่นะผมจำได้นี่ไงจริงด้วยครับแล้วกระโดดปาดเข้าไปหนึ่งทีโป๊ะโป๊ะแต่ยังไม่โดนแล้วบอยบอยก่อนโอ้ทัศยะครับผมทัศยะกระโดดปาดไปโป๊ะโป๊ะเรียบร้อยเกือบไปเหมือนกันครับแต่ล่วงเมื่อกี้บอกเลยว่าน่าจะร้องไห้แน่นอนอุ้มเมอร์โทก้อนเป็นปืนที่แรงนะครับแต่เป้าบานต้องแบบอยู่ใกล้ๆแบบใกล้ๆจ่อๆทุกคนอุ้ยนั่นนะครับเปิดไปโดนหัวหนึ่งเมตรครับ ต้องแบบจ่อๆกันเลยนะสำหรับโทก้อนนะครับจะเป็นอะไรที่แบบดีมาก คือแบบโคตรดื้อเลยจังหวะนี้ระเบิดไป ถอยก่อนฮะถ้าจังหวะไม่ชัวร์ผมว่าเราไม่ควรเล่นนะจริงๆอันนี้ถ้าใครแบบว่าดูโซโล่ช่องอุ้มเมอร์เนี่ยบอกเลยว่าเล่นโซโล่เก่งทุกคนเพราะว่าพวกเราคือราชาโซโล่ใช่ไหมทุกคนน้องๆต้องบอกว่าใช่นะตอบว่าใช่นี่คือแบบโดนใจเลยแล้วอุ้มเมอร์เหมือนจะถอยไปก่อนครับน่าจะไปอัพเกาะชัวร์ครับแบบนี้ใช่หรือเปล่าน่าจะใช่แล้วแหละผมจำได้ และด้านล่างมีตัวเก็บ airdrop แบบนี้ไอเมอร์ไม่ปล่อยแน่นอน และพี่เมอร์มาแล้วครับผม แล้วผมเดินไปทำอะไรตรงนี้อ๋อเดินมาเก็บศพ หิวของโอ้โหของไม่มีเลย <laughs> ของไม่มีสักอย่างโอ้ my god เกินปุยหรือเปล่า และมีตัวขี่รถด้านหน้าครับผม หูฟังก็จะหลุด อ่าแล้วเหมือนเขาจะจอดแล้วครับผมจอดได้ยังไงเพื่อนอ้าวอยู่ตรงหินครับเปิดไปเลยตรงนี้ ขอหัวได้ไหมแต่ไม่โดนหัวไม่เป็นไรครับผมโอ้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 ล่าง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 บันไลแล้วครับจังหวะนี้ต้องทัศยาไปยิงตัวด้านหน้าของครับผมเพื่อเก็บไปวอแล้วเหมือนเขาจะไม่รู้ว่าเรามาแล้วเหมือนจะไม่เห็นเห็นหรือเปล่าไม่เห็นไม่เห็นแน่ๆแบบนี้ก็เปิดไปครับแล้วเรียบร้อยเก็บทางหน้าของโจนี่ไม่ได้ครับ ดีนะตัวนี้ยิงตัวล่างให้ผมนะแล้วผมก็มายิงตัวนี้นะครับถ้าเมื่อกี้ปล่อยไว้ไม่อยากจะคิดสภาพนะครับผมเราน่าจะกลายเป็นมะม่วงนะครับไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้แต่ผมชอบกระทานี้มากเลยว่ะ ใน Demon Slayer นะเป็นกระทะของใครนะที่แบบว่าเป็นธาตุน้ำอะทุกคนปานวาลีอะสวยนะสวยนะกระทะเนี่ยดูแบบมีลวดลายที่ดีนะครับระหว่างนี้อูเมอร์ก็ฟาร์มของอยู่ครับบางคนก็สงสัยนะว่าทำไมพี่ไม่อัดแล้วก็พากไปเลยอัดไปแล้วก็พากไปเลยคือตอนนั้นมันดึกนะครับถ้าเราแหกปากไงเราน่าจะโดน ปื๊ดเข้าหัวนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเงียบครับผมเอามาพากตอนเช้าเอามาพากตอนเช้านะครับพากตอนดึกไม่ได้เว้ยแล้วประเด็นไม่ใช่ดึกธรรมดาดึกเกินอ่ะทุกคนว้าวมีตัวยิงกัน แบบนี้ต้องทัศยาแล้วก็วิ่งไปเลยดีครับรอไลแล้วแบบนี้อูเมอร์เปิดไปหนึ่งทีแต่ยังไม่ดาวและจะตายหรือเปล่าและตายน็อกไปหนึ่งครับตัวนี้เหมือนจะกลางอาณาเขตมา ไอ้วอลไปก่อนครับเหมือนจะชุบตัวเองได้นะทันหรือเปล่าเว้ยแล้วเหมือนจะทันแต่ทันก็ไม่รอดพี่อยู่ดีครับน้องเพราะว่าพี่เป็นตัวตึง เนี่ยตัวตึงและดึงเชิงไงทุกคน ทุกคนครับขอประกาศอีกรอบหนึ่งนะคือตอนนี้เนี่ยเราสามารถ stream สามช่องทางได้แล้วนะใครที่อยากดูช่องทาง YouTube Facebook TikTok ดูได้แล้วเพราะว่าเราไปจัดคอมเพื่อเป็นสเปค stream โดยเฉพาะเลยมาสามช่องทางไม่ให้แบบกระตรงกระตุกอะทุกคนบอกเลยว่าสามช่องทางเน้นๆใครอยากดูอยากส่งของขวัญมาส่งกันได้เจอกันนะครับดูช่องทางไหนก็ได้พิมพ์ว่าอุ้มเมอร์คือแบบขึ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube นะ แล้วหน้ามีตัวผมตรงกำแพง ผมคิดว่าไอ้อุ้มมันน่าจะเข้าไปว่ะถ้าจำไม่ผิดนะดอกนี้มันน่าจะดีดนี่ไงจริงด้วยและจังหวะนี้อุ้มเมอร์ครับพร้อมที่จะ coming soon ครับละดีดเข้าไปนั่นน่ะแล้วมีตัวหรือเปล่าอ่าอะไรอยู่ตรงนี้ครับแล้วเปิดไปแล้วจะตุยหรือเปล่าโอ้แล้วบอกเลยว่าเจ็บเจ็บจัดเจ็บจัดแล้ววิ่งชาร์จแล้ววิ่งแล้วเปิดไปโดนหัวโอ้โหแล้วโดนล็อตโดนลัดไม่ใช่โดนล็อตในจังหวะนี้ลิ้นพันแล้วระเบิดมาหนึ่งทีครับหน่วงไปก่อนระเบิดตรงนี้แล้วปาเข้าไปครับอีกหนึ่งรอบ ก็มาดิครับน้องเลยโดนไปเจ็ดสิบเจ็ดครับแล้วทัศยาวิ่งยัดไปสองดอกแต่ยังไม่ตายแล้ววิ่งยัดไปอีกรอบนึงแล้วปาดไปตรงนี้เรียบร้อยแล้วมีตัวละมนมา บอยวอนครับผม เคสวยงามถือว่าเปิดมาได้สวยแบบนี้เอเมอร์เอาสุดเอาจาดเอาสุดเอาจาดไง เมอร์ไม่ยอมครับแล้วปล่อยโดนเข้าไปครับอีกหนึ่งรอบครับ เพื่อพิสูจน์ว่าเราคือตัวตึงที่แท้จริงแฮ่ที่แท้จริงวงก็มาผมดีนะที่มีเครื่องดีดนะถ้าไม่มีเนี่ยผมว่าอาจจะเล่นยากนิดนึงว่ะ สิบคิวแล้วฮะ ด้านหน้าของเราก็มีตัวนะครับเพราะว่าเขาขี่รถมาตรงนี้นะแต่ไม่รู้ว่าไปหรือยังนะครับ ไปแล้วดีดชนแล้วอูเมอร์ดีดชนแล้วดีดไม่ชนไม่ใช่ผมครับผม ไม่ใช่ชนบุรีนะทุกคนชนต้นไม้นะครับ รอดักตัววิ่งลงมา นี่ไงล้านลงมาแบบนี้แล้วเมื่อขอเปิดครับแล้วเปิดไปหนึ่งทีแต่ยังไม่ตายแล้วเอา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 และติดโซเนียเลยเรียบร้อย สตีฟแฟนแตกไปนะครับแต่น่าจะมีสองตัวครับนี่ไงแล้วเขาปาระเบิดละลายวอลมาครับทางที่ดีคือทางลาดยางแต่ตอนนี้มีตัววิ่งข้างล่างขอยิงทางลาดยางไปก่อนหนึ่งที มาดิน้องวิ่งมาดิวิ่งมาดิอ่ะเราวิ่งไปไหนจ๊ะวิ่งไปไหนแล้วน็อกดาวน์ไปดิอ่ะแล้วเหมือนจะมีเข็มชุบครับก็ซ้ำดิครับรออะไรแล้วเก็บไปอีกหนึ่งครับแล้วหน้ามาเปิดก่อนครับแล้วบอยวอลไปก่อนในจังหวะนี้ก็เปิดไปอีกหนึ่งรอบทัศยาวิ่งมาแล้วบอกไอวอลแล้วเปิดไม่ติดไม่เป็นไรทัศยาทัศยายังไงยังไงแล้วเปิดไปตรงนี้แล้วโดนเนี่ยอ่ะแล้วจะหนีไปไหนน้องโอ้ยเองก็ป๊อตเกินน้องเองก็ป๊อตเกินแล้วบอยวอลปิดหลังก่อนครับผมเพราะว่าหน้าหลังก็มีด้านหน้าก็มาแล้วจังหวะนี้หน่วงเราเปิดเข้าไปเน้นๆขอให้ได้ขอให้โดนแต่ยังไม่โดนแล้วเหมือนเขาจะทัศยาไปขอกระโดดยัดไม่เป็นไรโทรก่อนมาปาดมาหนึ่งทีและเรียบร้อยหรือเปล่าและเรียบร้อยเก็บทางด้านของ วี พี ใช่ป่าวะน่าจะ Y นะ Y P I U K น้องชายก็แต่งตัวซะตึงเลยแต่วิ่งหนีพี่เฉยเลยแต่งตัวอย่างกับนักแข่งแต่วิ่งหนีพี่เฉยเลยน้องชายสุดหล่อและสองคนสุดท้ายที่เหลือตรงนี้ขอเปลี่ยนจาก เอ็ม โฟร์ เป็นสกาครับแล้วเจอแล้วครับตัวด้านล่างแล้วเปิดไปตรงนี้โอ้แล้วโดนหัวไปสองเมตรแต่ยังไม่ตายเพราะว่า damage โดนหัวมันน้อยเกินไปและเจาะเจาะอุเมอร์เจาะอยู่เจาะอยู่จังหวะนี้ไม่รอช้าเจาะเจาะแล้วเจาะอีกเจาะแล้วเจาะอีกเจาะอีก ยังไงด้านหน้าก็มาด้านหลังก็มี ใช่ป่าวะอันนี้ผมพูดมั่วผมไม่รู้ และบอกให้วอลลงไปครับ ถือว่าสวยงาม เปิดบล็อกบล็อกบึ๊บบึ๊บเนี่ยวิธีลงเนินเราจำมาเราจำมาแล้วเปิดหัวไปตรงนี้โดนร้อยยี่สิบบอกเลยว่าเจ็บแต่เลือดเราไม่ลดนะทุกคนนะ พันยาทำไมวะเนี่ยกดเอเลเทอร์แล้วก็วิ่งได้แล้วปะ อุ้มเมอร์หืม นั่งพากตัวเองปุ๊บบ่นให้ตัวเองปั๊บ อ่าแล้วเหมือนตัวน่าจะวิ่งมาครับแล้วระเบิดแฟดปลาไปตรงนี้ยังไม่โดนไม่เป็นไรแล้วมีระเบิดสิบเอ็ดลูกครับปลา นวงนวงบอกเลยแล้วขอกลางโคโน่มาหรือว่ายังไงกลางโคโน่มาก็ป้องกันระเบิดไม่ได้หรอกนะป้องกันได้แค่ความน่ารักของพี่เท่านั้นแหละน้องอุ้ยแล้วระเบิดสวนระเบิดแล้วไว้ก่อนครับจังหวะนี้เราจะวิ่งไปไหนแล้ววิ่งไปไหนเราเปิดก่อนแล้วโดนหัวไปหนึ่งเมตรครับโอ้ยจะซ้ำขอซ้ำก่อนได้ไหมโอ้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 หลัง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 โอ้โหแล้วโซเนียติดพอดีครับแต่เรายังฆ่าได้ตัวนี้ไม่งั้นผมตายเมื่อกี้ผมรอดได้ไงก็ไม่รู้นะครับผม โอ้โหแบบนี้ต้องพันยา นักพากย์โนหนึ่งพากย์ตัวเองเล่นแล้วล่าสุด โคตรดื้ออ้าวแล้วเขาหน่วงระเบิดมาลูกนี้ไม่รู้ว่าโดนผมหรือเปล่าแล้วผมรอกันหัวอยู่นะครับถ้าผมมาบอกเลยว่าดอกนี้ว่าล่วงอะไรไงเราไปวอไปก่อนรับเบิดแฝดชีเข้าไปหนึ่งที โทก้อนยัดไปอีกโทก้อนโทก้อนโทก้อนอืแล้วบอกเลยทัศยาวิ่งเข้าไปเออ ตึ๊บนี่โอ้โหโคตรไวผมชอบช็อตนี้มากทุกคนดู มันเล่นได้เจ๋งจริงว่ะเอาจริงนะตอนที่แบบผมเล่นไม่พากอ่ะผมจะเล่นดีเว้ยทุกคนพอเล่นแบบพากปุ๊บอ่ะมันจะแบบเสียสมาธิเว้ยเอาจริงใครเป็นนักแคสเกมจะรู้ถ้าเล่นแบบเงียบๆนะโอ้โหโหดทุกคลิปแค่นั้นเลย master ผมจะ อุ้ยจะสองดาวแล้วเดี๋ยวคลิปหน้า Elite Heroic เอ้ย Elite Master ครั้งแรกเจอกันคลิปหน้าเกมนี้สิบห้า kill damage เกือบครึ่งหมื่น oh my god หลังจากจบแล้วนะครับก็มารับปักธงกันครับผมเล่นไม่ทันนะทุกคนเพราะว่ามันเหลือแค่สามนาทีนะมันจบเกมก่อนนะครับแต้มของเราก็เลยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับรับไปเลยก็จะได้ปัดสร้างห้องสองวันถ้าปักธงเจ็ดวันแล้วก็ เอ็ม ห้าร้อยถาวรเลยเหรอ ผมได้ถาวรเลยเหรอ <gasps> อุ้มเมอร์มีปักธงทุกคนกรีดสิครับกรีดออกมาเลยครับใครไม่ได้ปักธงกรีดออกมาสิครับอ่าแล้วผมได้เจ็ดวันไงทุกคนดูเห็นไหมตามลำดับเลยนะครับหนึ่งถึงแปดได้ปักธงไว้ใจอุ้มเมอร์ได้ปักอีก ทึบนี่เฟี้ยวจริงครับเฟี้ยวง้อจัดเลยสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์และก็กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะเวลาแจ้งเตือนจะได้แบบว่าตรงเป๊ะๆรวมถึง stream ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย